มาค่ะทุกคนพาเที่ยวไปเราจะเดินตรงนู้นก่อนไหม I need to <laughs> yeah. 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 For I I have to take you in the in the

อะไลอะเด h ม my home อย h e ่าังมายฟา h m แนะา o มันห้า o the some home ส์ยูแคมโฟโต้ยูแ a ม Maybe here is like a south? A what? South. South yeah. side. Light I like that smell. From the way? Yeah, from the tree on the lane. Mm -hmm. It's like lane time. But... Oh, smell. Flower honey. It's good. And you can cool upstairs. It's not good. You know this <laughs> in the Thailand. In, uh, the, in the Thailand. Oh, this can cool. Yes, Yeah. Maybe it can cool. You don't have to check that. Well, oh, you don't want to go up. Yeah. I you can go up because because uh, no no This yes. this' my name father <laughs> this is my my name this flower name, Casalong, yes? Casalong. Yes? Uh -huh. Long is name. This father is my name. Ah. we go there. Smell good, Mm-hmm. Uh -huh. Before we return, the ask that.

you to go toilet go <laughs> คนซาลบาชีเม mm ื่อก่อนตอนนี้ไม่ค่เหมือนเมื่อก่อนคุเมื่อก่อนค่ะเบนซ์เบนซ์อีกลองเกียร์ไหมเบฟอร์เดทโฮมไม่มี้โฟอัพ no นั yeah no ไม่้ใโ before you can go up everywhere But now it's why cannot. not like a shame. Caught everywhere. You cannot go up. I like him this time. Mm -hmm. This time. <laughs> มาเซ็งไรรักอู้ทุกคนดู mm hmm. ขาวไปหมดอนีมสมลองุด hmm. ว yeah. mm ้า hmm. wow. ขาวก่ไปหมดขาวไปหมดอู้ต้นไม้ดูสิมันหักเดี mm ๋ยวเล่นนี่เราจะไปทางไหนดีนู่นไม่ได้ตรงนี้ มาดูมันฝนนต้นไม้หักทุกคนมันหกักโอ้โหไอ้ต้นดอกตีมันหักทุกคนอุ้ยรดนนี่ทรีทอมทคีทอม Okay. บ้านนี่หมดแล้วทุกคนยุดดเที่บ้านมันพังหมดแล้วน่าน่บ้านหลังนี้มันน่าจะขึ้นได้ โชคดีโชคดีอละ e v e r y ร h e r e ต้นขนน์อดซุ้มขอนน์ บนแล้วลุงไม่รู้ไปจอดรถไว้ที่ไหน little boat for kids yeah <laughs> you don't be for very we <laughs> mm. go very we found that เมื่อก่อนมันขึ้นได้เมื่อก่อนเขาให้ขึ้นด้เห็นไหมทุกคนเห็นไหมมอส quito? หว่มาอันอยู่ที่ไหนอ่ะรออยู่เขาไม่ขึ้นแล้วทุกคน เมื่อก่อนให้ขึ้นอยู่ตอนนี้ไม่ให้ขึ้นละไม่ได้ดูละอันนี้ต้องยุงกัดไม่รู้ยุงที่ไหนมากัดเธอยุงที่ไหนโดนกัดคนห้างขึ้นขึ้นห้ามขึ้นห่วงเดายุงกัดอยู่นะ And <laughs> there and go back. You're sure? Yeah. Really? Really? Really, really? Why not? <laughs> <laughs> really, really, really? Yeah, yeah, yeah. I'm putting the bottom Before we come here, like no. I, I I remember. Yeah, we About? It. It. No, we wants to know. You know. How you know? Because I know. Fishy, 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 fishy. Have? Oh yeah. I don't see. Yeah, I see. Yeah, but... Funny. Your friend. Say hello with your friend. Hello, boy. <laughs> hello, boy. <laughs> yeah, you have to have the he name. Peter. Peter? Peter. <laughs> Bob. What? Bob. Bob. You see, you see the name. You ask what the name, what your name. Yeah. You say, pop Bob. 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 <laughs> Bob. Bob. Yeah. Bob, Bob. Oh, ก c เ n ียชีว mm ิต i n t h มา20 b e ก่อ e ใช่ e hmm. mm ันเส a ย I ีวอ e พ่ o u o เกมือังโอ้ไมาเยอะมากทุกคนตาเยอะมากเยอมันหล่น แต่เราขึ้นไปดูได้ไหมอันนี้น่าจะได้เอาไม่ได้เขาห้ามขึ้นนู่นรถลุงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่ะอบอกัไงซีวัง โอ้ยโอ้ฟิชปาตัวยันมาทุกคนเขาเดินไปนู่นละใครสอนเราคนยิ่อา <c oughs> อันนี้ไปเนี่ยเมื่อกี้ไปขึ้นบ้านหลังนั้นใครเห็นใครเห็นไอ้โทรศัพท์ลิซ่ามันเป็นฝ้าทุกคนไอ เห็นว่าฝ้าไอ้ตรงในข้างเนี่ยไม่รู้ว่าในในจอมันเห็นไหมแต่ที่แน่มันมันเป็นไอ้ที่ลิสาเดินขึ้นไปบนบ้านนะ่ะมันเป็นฝ้าฝ้าทวนไอ้ฝั่งขวามือของลิสาพอลงจากบ้านหลังนั้นไม่มีแล้วนะลิสาขึ้นไปเขาพยายามที่จะเช็ดเช็ดหน้ากล้องเช็ดหน้ากล้องเดี๋ยวหงดเดี๋ยวไปดูในไลฟ์ว่ามันมีไหมแต่ลิสามองเห็นว่ามันเป็นฝ้าฝ้าสีขาวเป็นรางๆอยู่ฝั่งขวามือของกล้อง ไกขาพยายามเรื่องหาหมุมกล้องหรือว่าเช็ดหน้ากล้องมันก็ไม่ลบหายอ่ะหันหมุมกล้องมันก็ยังคงดีอยู่ <Can S 1> หรือ <a dog? S 1> เราไม่ขอเขาว่าตอนขึ้นไปทอะ้วยย่ไปนอลงหลับแล้ยง y ฮนี่อะไรน t e ก o b a c ปไหนกาลุ กลับเลยหาอะไรกินข้างหลังก็ปิดยังเดี๋ยวปิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรปิดในรถได้นอนๆด้วยขี้ขันขี้ขันเทคเน็กร้านอาหารอะไรกินที่ไหนร้านอาหารแถวนี้หรอตอนนี้มีอ่ไหนอ่า I like technique yeah. 你拉的哪块挖的？Okay.